หลังจากที่ถูก Isuzu เข้ายึดตำแหน่งที่ 1 ในตลาดรถกระบะ Pure Pickup ไปเมื่อปีที่ผ่านมา และใน 2 เดือนแรก ก็แสดงเห็นแนวโน้มว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกในปีนี้ อีกตลาดที่ท้าทายของ Isuzu ก็คือตลาดรถ PPV หรือรถกระบะดัดแปลง ที่ไม่เพียงแต่ต้องการขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 แทนที่ Mitsubishi Pajero Sport เท่านั้น แต่ Isuzu คิดไกลกว่านั้น ด้วยการมุ่งไปที่เป้าใหญ่ นั่นก็คือ Toyota Fortuner ที่ถือว่าเป็นแชมป์ตลอดกาลในตลาดนี้ก็ว่าได้ ซึ่งล่าสุดได้ทำการปรับโฉมใหม่ พร้อมเพิ่มรุ่นพิเศษอย่าง Legender เข้าไปเสริมทัพทำให้ตำแหน่งอันดับหนึ่งดูจะมั่นคงขึ้นไปอีก แต่ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้ เมื่อ Isuzu ส่ง All New MU-X เข้ารุกตลาด ด้วยการทำยอดขายสูงที่สุดในตลาด PPV เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งวงการ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แม้ว่าในเดือนต่อมายอดขายจะตกลงมาเป็นที่ 2 ก็ตาม ล่าสุด Isuzu ยังไม่ลดละ เมื่อ MU-X ทำยอดขายได้ใกล้เคียงกับ Fortuner อีกครั้ง ซึ่งแม้ว่ายอดขายใน segment นี้จะน้อยนิดเมื่อเทียบกับตลาดรถกระบะ Pure Pickup แต่มันก็ช่วยทำให้ Isuzu ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในด้านยอดขายรถยนต์รวมในเมืองไทยในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ได้ไม่มากก็น้อย ตามที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 พบว่าลดลงทุกตลาด โดยมียอดขายรวมทั้งสิ้น 58,960 คัน ลดลง 10.9%โดยมี Isuzu นำมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยยอดขาย 16,477 คัน อันดับ 2 Toyota 15,897 คัน และอันดับ 3 Honda 9,007 คัน สำหรับตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 มีประมาณการขาย 4,800 คัน เพิ่มขึ้น 35.6% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 4 Ford Everest อันดับ 5 Nissan Terra และอันดับ 6 Chevrolet Trailblazer ในเดือนกุมภาพันธ์ ยอดขายของ Isuzu MU-X กลับมาสูสีกับ Toyota Fortuner อีกครั้ง โดยห่างกันเพียง 88 คันเท่านั้น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า MU-X มีโอกาสล้มแชมป์ที่ผูกขาดมานานหลายปีอย่าง Fortuner ได้ เหมือนกับที่เคยทำได้ในตลาดรถกระบะ Pure Pickup ส่วนอันดับ 3 อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ดูจะแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่ปลายปี 2020 ดูเหมือนว่ายอดขายจะเริ่มเข้ามาใกล้ Fortuner มากขึ้น งานนี้อาจจะต้องรอการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคันในปี 2023 แต่ที่มีอาการน่าเป็นห่วงที่สุด และแย่ลงทุกเดือนก็คือน้องใหม่ในวงการอย่างนิสสันเทอร่าที่ขายไปได้เพียง 6 คันเท่านั้น จะว่าไปก็คืออันดับสุดท้าย เพราะ Chevrolet Trailblazer ก็คงไม่มีเห็นกันแล้วในอนาคต สำหรับตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ใน 2 เดือนแรกของปี 2564 มีปริมาณการขาย 9,094 คัน เพิ่มขึ้น 34.5% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 4 Ford Everest อันดับ 5 Nissan Terra และอันดับ 6 Chevrolet Trailblazer เมื่อลองมาดูยอดขายสะสมใน 2 เดือนแรกของปี จะพบว่า ส่วนแบ่งตลาดของ 2 อันดับแรก คือ Toyota และ MU-X ไม่ห่างกันมากนัก เมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา ซึ่ง Fortuner มักจะทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น การขยับขึ้นมาประกบ Fortuner เจ้าตลาดที่เคยไร้เทียมทานมาก่อนของ MU-X 3 เดือนติดต่อกัน โดย 1 ใน 3 เดือนที่ว่า MU-X ก็เคยเอาชนะไปได้ ย่อมทำให้ Isuzu มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และน่าจะกระตุ้นตลาดต่อเนื่อง เพื่อให้ยอดขายมีเสถียรภาพมากที่สุด ในขณะที่ Toyota ที่มีปัญหารุมเร้า ทั้งจากยอดขายรถกระบะ ที่เสียแชมป์ให้กับ Isuzu ไปหมาดๆก็เริ่มมีเรื่องอื้อฉาว ที่กำลังถูกสำนักงานใหญ่สอบสวน ตามที่เป็นข่าวไปเมื่อวันก่อน ซ้ำยังต้องมาเจอคู่ปรับตัวฉกาจอย่าง Isuzu ในสมรภูมิใหม่ งานนี้ Toyota ประเทศไทย ถือว่าสะบักสะบอมมากที่สุดในรอบหลายปี บางทีอาจจะถึงกับเสียแชมป์ไปอีกตลาด หากยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ